นมอุ้ยนมสดสวัสดีค่ะเราซื้อหยาดเพชรนะเราเป็นเด็กวัดโอ้ยนมสดอุ้ยอุ้ยอันนี้มันหลังอานด้วยนะคะพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยดมดมอยากอาบอุ้ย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 เขาหยอกอุ้ยน่ารักจังเลยค่ะ
เน่เน่เน่ไปดู เออนั่นแหละ
นี่ค่ะดูหมาพี่เขานะคะดูหมาบ้านพี่เขาบ้านผู้ใหญ่ใจดีเด้ออยากทำความรู้จักอยากสวัสดีนมสดแล้ว
มามา
นี่ค่ะ
มานี่มานี่มานี่
มานี่นมสดอันนั้น
มานี่มา
อุ้ย
เอา
นี่ค่ะอุ้ยน่ารักมากเลย
ถามกับมาปลูก
มะขามมะกรูดกับนมสดนะคะโอ้ยน่ารักมากนี่ค่ะพี่เขาให้อยากทำความรู้จักไม่กัดหยาดแล้วอุ้ยเขาหยอกหยาด อุ้ยดมด้วยโอ้ยนี่ตัวนี้ดม ดมด้วยว่าหยาดอาบน้ำหรือยัง
ถ้าอยู่ตรงนี้นะถ้ามันไม่นั่นแล้วมันไม่กัดหรอกนอกจากว่าโผล่เข้ามา
เจ้าของอยู่ด้วยก็ไม่กัดใช่ไหมคะ
ไม่ มันก็บลาย
พี่ปกติหลังอานนี่น่ากลัวนะ แต่ว่านี่เขาแบบว่าพี่เลี้ยงแบบไม่ดุใช่ไหมคะ เลี้ยงปล่อยนะคะผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงปล่อยนะคะนี่ อุ้ยเมื่อคืนฝนตกใบไม้ร่วงเต็มเลยเนาะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆเนี่ย เอ๊นมสดใบมะกรูด นั่นเห็นไหมคะ แค่พี่เขาเดินออกกำลังกายในบ้านก็หมดแหงแล้วค่ะ นะคะน้าสายดูสิอุ้ยสวัสดีด้วยสวัสดีค่ะ เขาเชื่อพี่ใบตองเขาไม่เชื่อหยาดเลยว่าหยาดเป็นคนแปลกหน้า <laughs> แต่เขาไม่กัดเนาะไม่กัดด้วยกันไม่กัด พี่ใบตองพี่ใบบัวดูสินะโอ้ยนะคะเดินออกกำลังกายกันแต่เช้าเลยค่ะ ยกโอ้ย
มาสวัสดีนั่งนั่งนั่ง
นั่ง โอ้ยน่ารักเขาคุ้นเห็นไหมคะเขาฟังพี่เขาอะ ถ้าหยาดเดินมาคนเดียวโดนแน่นะคะนี่อยู่กับพี่เขานะเขาก็มาดมหยาดนี่ค่ะ น่ารักมากเลยบรรยากาศเช้าๆนะคะนี่โอ้ยอ่อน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  ค่ะอ่อนโอ้ยดูนั่งนะโอ้ยนั่ง
เน่ดูเด่นนมสดก็สวัสดี
ดูนมสดก็สวัสดีเลยค่ะโอ้ยโชว์ใหญ่เลยนมสด น่ารักมากเลยพากันเดินออกกำลังกายแต่เช้าก็เพิ่งตื่นกันนะคะเอ้ยน่ารักมากเลยนี่ค่ะ
โอ้
เอ้ยน่ารักมากเลยสวัสดีเอ้ยนี่เนี่ยอุ้ยอ่อนเห็นไหมคะเนี่ย
มาขามนั่งลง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 นะคะ
หวงเจ้าของหวงอีก เอ้ยมากันละโอ้ย นี่ค่ะหมาหลังอานทุกตัวเลยอย่าผีผามเข้ามานะ พี่ใบตองบอกว่าไม่รับความปลอดภัยนะถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากหยาดเพชรนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะดูหมายังน่ารักเลยค่ะดูลงรถใหญ่ใหญ่กว่าบ้านหยาดอีกใหญ่กว่าบ้านห้องเช่าหยาดอีกใหญ่กว่าบ้านอายแม่นางเทพี โรงงานน้ำตาลเหม็นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงเท่านี้นะคะนู้นดาดฟ้าที่หยาดขึ้นไปเมื่อกี้อูสูงมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะสวัสดีค่ะ